คุณผู้ชมครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับรางวัลที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือเกิดอวอร์ดครั้งที่สองปรบมือหน่อยสิ
เย้
เอ้ นี่เพราะว่านะฮะความสำเร็จกับเกิดอวอร์ดครั้งแรกเนี่ยนะฮะที่เรามอบรางวัลเกิดแห่งปีนะครับในสาขาต่างๆ ให้กับดาราที่แจ้ง เกิดในวงการนะครับในวงการบันเทิงนั่นเองนะฮะอ่ะขอพูดถึงเกิดอวอร์ดนิดนึงหน่อยดีกว่า คนที่ไปมาแล้วเนี่ยอย่างมดดำเนี่ยเล่าหน่อยดีไหมเออ
ไปมาแล้ว ก็คือแน่นอนฮะบรรยากาศในงานนี้คือเป็นงานรางวัลงานแรกที่ผู้ที่ได้รับรางวัลหรือเข้าชิงเนี่ย
อืม
จะมี gift basket ใหญ่ๆเลยคุณนึกออกไหมคุณ
อ๋อเหรอ
เออ
ถ้าคุณเข้าชิงเนี่ยสักกระเบือเรือรบตั้งแต่ไปเที่ยวผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวบรวมกันอยู่ในนั้นหมดเลย
อ่ะฮะ
เออ
แล้วก็งานของแจกนี่ก็จะเลอค่าที่สุด
เออ
เพราะไม่ใช่กะโหลกเราไม่ได้แจกของกะโหลกกะลามีเพชรมีเพชรมีที่พักเออ
อืม
ชั้นสูงทุกอย่างขอรางวัลแค่ผู้ที่มีชื่อเข้าชิงในสาขาต่างๆก็จะได้รับ gift
gift
อืม
basket
basket
อืม
ที่มีมูลค่ากว่า
สามแสนบาท
โอ้
โอ้
ย
โอ้
อยากเข้าชิงบ้าง
สามแสนบาท
ใครเข้าชิงปีนี้เนี่ย
บอสมีมีผมไหม
ผมขอบอกเลยเนี่ย คุณโชคดีมาก เพราะว่าทางทีม Woody World จัดเตรียม gift basket แบบสุดอลังการที่พักสุดหรูของพรีเมียมให้คุณหมดนะครับ
อ่าฮะ
ดูภาพจากปีที่แล้วเนี่ย หลายๆคนก็คงอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เกิดอวอร์ดปีที่สองเนี่ย จะประมาณไหน ครั้งที่สองทีมงานบอกมาว่าต้องเวอร์และอลังการมากกว่าเดิม
แล้วมีกิมมิกอะไรที่แบบจะบอกได้ไหมว่ามันมันจะมีอะไรปีเนี้ย
คือแน่นอนว่าจะต้องมีโชว์สุดอลังการนะครับพร้อมแขกรับเชิญที่คุณต้องเซอร์ไพรส์กับการปรากฏตัวของเขาแน่ๆนะฮะและของรางวัล
อือหือ
gift basket มูลค่ามากกว่าเดิมด้วย
อ่า
มากกว่า สามแสน
อืม
ด้วย
ครับ
อ่า
จริงๆฉันก็ไม่มีสิทธิ์ได้สิ
ไม่แน่อาจจะมีสิทธิ์ได้กับเขาด้วย
ฉันไม่มีสิทธิ์หรอกฉันจะเอาอะไรไปเข้าชิงกับเขาล่ะ
ระวังอ่ะเสียงแตกอวอร์ดดีเด่นไง
เกิดเกิดมาเกิดมาแหบป่ะ
เกิดมาแหบดีเด่นครับผม
อ่า
โอ้
งานแบบดูสนุกอ่ะ
อ่ะ ยังไงถ้วยรางวัลก็ยังมีมูลค่าสูงเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เป็นงานเดียวที่แบบเออก็เคยถามว่าทำไมต้องทำขนาดนั้นเพราะว่าบางทีเราไปเข้าชิงคุณไปรับรางวัลเมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อืมอืม
คราวนี้ถ้าสมมติคุณแค่เข้าชิงคุณก็ได้เป็นแสนๆละ
ขอบอกนิดนึงสำหรับแฟนๆที่อยากจะมาดูปีนี้เป็นครั้งแรกคุณผู้ชมประกาศข่าวดี
อืม
เราจัดที่สยามนิรมิตติดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับวันที่ หก พฤศจิกายน
ครับ
และจะบอกว่าเราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชม ได้มีโอกาสเข้าไปดู
โอ้
ฟรี
อ๋อเหรอ
ฟรี
ฟรีหมดเลยเหรอ
ฟรีงานนี้เราอยากให้คุณได้เห็นกับตาว่าจะเป็นยังไงแต่ติดตามรายละเอียดได้ทางตื่นมาคุยทุกเช้าแบบนี้นะครับดา
อยากไปอะแต่เราไม่อยู่อ่ะ
เอาอีกแล้ว
เอ้าไม่อยู่ได้ยังไง
ไม่อยู่ไปถ่ายรายการนิวซีแลนด์
อ๋อเหรอ
ลาเลยลาเลย
<laughs>
ลาเลยนะฮะ
แล้วอย่างฉันนี่จะไปร่วมงานได้ไหม
อย่างมดดำเหรอ คือตอนนี้ทั้งวงการนะฮะลุ้นว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมงานเกิดอวอร์ดครั้งที่สองหรือไม่ ตอนนี้ต้องบอกว่าทีมงานเนี่ยกำลังติดต่อพวกคุณอยู่นะครับ
อ่า
รอรับการติดต่อจากทีมงานให้ดีนะฮะบัตรเชิญปีนี้ก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราจะเอามาให้โชว์นะเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ในรายการให้คุณได้ดูกันนะครับแล้วรวมไปถึงรายชื่อผู้เข้าชิงในสาขาต่างๆจะมีใครบ้างเราจะมาบอกให้ฟังในรายการตื่นมาคุยเป็นที่แรกอย่างแน่นอนแต่ล็อกปฏิทินไว้เลยครับหกพฤศจิกายนนี้ตอนหกโมงเย็นที่สยามนิรมิตนั่นเองนะครับ
อืม
เอาละ
เอา
อืม
ฮะ
ล่ะฮะ
เอาละ
ปิดเบรกกันแป๊บหนึ่งเลยแล้วดีไหมฮะช่วงนี้
ปีนี้เราเบรกๆก่อนปีนี้เขาบอกจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะฮะ